เอออย่าไปถอดเดี๋ยวก็จะเดินกลับบ้านไม่ได้เออ เดี๋ยวก็ตกทางเท่านั้นดิ
ยายชื่ออะไร สงสัยจิกกือกหรือว่าดูท่า เอ่อหนูจ๋าหนูชื่ออะไรจ๊ะ
เอ๊ะไม่รู้ไม่รู้
ทำไมลูกเขานี่จงหองแท้ๆวะ
<laughs> ก็เด็กน้อยก็อาย
มาตรงนี้ดีกว่า
มาเลย
หนูจ๋าหนูทำไมสวยจังจ้าชื่ออะไรจ๊ะ
ที่ถามอะไรนักหนา
มัน มันเขียดตะเพาะมันมาแล้ววะฮึ
เอ้าทำไมเต้นเต้นดีเจนทำไมยุดล่ะสงสัยต้องมีดนตรีต่อ
หนู ได้ฟังมหาเทศเมื่อกี้ที่เขาชาญนี่นี่
อ้าวดูทั่ว
เอาเอา
เอา เอาไอ้นายวิ่งตามพี่เถอะ <laughs> เออ
เออเอาไหนเด้อยัง ไหน
ก็บอกก็เครียดก็เดินหนีลิฟต์แล้วเรียกก็ยายเว้ย
โอ้ คอยดูคอยดูที่เป็นไหนเดี๋ยวคอยดูที่ไหน
เอาทางมีไม่ไปหมดดิเอาเอา
เอาเอาไปหมดเอาเอาถึงเอา
อ่านะครับหยอกล้อเด็กน้อยเล่นนะครับ
อ่ะอีกสักสองเพลงแล้วจะได้พบกับไก่แมลงสาบคนเพลงคนกระโทกกันแล้วกันนะครับ
ครับ อาคนกระโทกอ่าเวอร์ชั่นใหม่ครับช่วงนี้โปรเอสไทยแลนด์สร้างสรรค์
อ่าคนกระโทก แล้วก็ เอ่อ เลิกเหล้าเพราะเมียเลิกเบียร์เพราะลูก
ครับ
กระทกยกกระทกปลูกหอมกระเทียม เป็นสาวมาต้องเตรียมลูหัดพักกระไทย ไข่เป็ดไข่ไก่เขายังทอดในกระทะมีใจศรัทธาจงกระทำสังฆทานถวายของหวานแกงไทยน้ำกะทิอย่าได้ขี้ทีนะกะเงินกะทองขี้ทีนะกะเงินกะทองเป็นเดือนสิบสองพาเธอลอยกระทงน้ำพริกปลาพงยิงพักกะทินหาอยู่หากินเพราะกะทักกะเธอนาอยู่หากินเพราะกะทักกะเธอนี่ไปหายืมเงินเศรษฐีบ้านกะทอนเสือนาโดนเทวทากะทุมเป็นสาวเป็นนมต้องกระทำกะทิ ก็ต้องขอขอบคุณเจ๊นางนะครับเจ้าของพื้นที่
ครับ
เป็นสาวเป็นหนุ่มต้องกระทำกะทิ ได้บวชแต่ละที่มันทองพระคาถา ได้บวชเป็นพระต้องให้ถึงโมกธรรมทนกาเต็มกำผักกระแทกกระแทก เต็มกำผักกระแทกกระแทกถ้าน้ำลายแตกมาต้องทมใส่กระโทนและอย่าฮัดสวดมนต์เพราะกระทอนกระแทนอย่านอนตัวเบนมันยังปลาช่างกระทือ ตัวเบนมันยังปลาช่างกระทือต้องสาวต้องเสียไปดูลักกระทูเขาเปลือกตวงดูละสี่คำหนึ่งกระโทและกระทุบใส่ลอใหญ่ถุงมันกระทือ กระทุบใส่ลอใหญ่ถุงมันกระเทือน กระทกใส่เทียนไปจะดอนกระทิง มัวลงตะลิ่งจับเชือกนี่กระทกแปะลงไปทบทอนต้นนี่กระทิง ไปทบทอนต้นกระทิงสองมือก็ถือว่าจะปลูกในกระถางหน่วยไม้ริมทางทบใส่ในกระทกก็จะถึงกระทกนะจนเอวนี่กระทิง กระทกนะจนเอวนี่กระทิงมอเตอร์ไซค์เดินเซเอาไม่เท่าไปกระทุงนกบินเป็นผู้เพียงกระทึกนกเท่าทึมทึกจับต้น กระทก อ้าวคนจะถึงกระทกนำจนเอวนี่กระเทมอเตอร์ไซค์เดินเซเอาไม่เท่าไปกระทุงนกบินเป็นผู้เสียงกระทึกนกเท่าทึมทึกจับต้นนี่กระทอน ทึมทึกจับต้นนี่กระทอนรองดังกลางนอนน้องมานกกระทุงรองกระทุงแค่กระนกกระทาบวชเป็นมหารู้ธรรมกระทึก
ใช่ใช่ใช่
ไม่พ้นจะสึก มาจกให้กา
ซิ่งระเบิดโลกกันแล้วอีกอีกแล้วครับท่าน